นี่คือไข่อะไรก็ไม่รู้นะคะพี่ๆ อันนี้คือมาเดินป่าอยู่ก็มาเจอเลยค่ะ นี่นะคะ มีตั้ง6 ฟอง มันเป็นไข่นกหรือว่าไข่อะไรก็ไม่แน่ใจมันจะนิ่มๆอะค่ะ พี่ๆช่วยบอกทีนะคะ ว่ามันคือไข่อะไร นิ่มมากจะเป็นไข่นก ป่าก็ถ้ามันอยู่แบบนี้ก็น่าจะแตกแต่มันก็ไม่แตกนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นไข่อะไร นี่ค่ะ นิ่มมากๆนะคะ เดินเดิน แบบ อยู่ดีๆก็คือเดินไปแล้วก็เห็นเจอเลยอะค่ะ มันน่าจะเป็นไข่อะไร นี่นะคะ อุ้ยข้างในก็ยังมีอยู่ค่ะพี่ๆ มันคือไข่อะไรนะคะเนี่ย ตอนนี้คืออยู่ในป่านะคะ เจอไข่ มันคล้ายๆไข่นก แต่ว่ามันน่าจะใช่หรือเปล่า มันจะอยู่บนดินอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ไข่เยอะมาก พี่ๆลองบอก นะคะ ว่ามันคือไข่อะไร มันเยอะมากๆค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็คืออยู่ในป่า ว่าจะมาเก็บหน่อนะคะ ก็ เจอไข่ อะไรก็ไม่รู้นะคะ นี่ค่ะ คืออยู่ บนเขาชันเลยนะคะ ข้างล่างมันจะเป็นลำห้วยค่ะ นี่นะคะ พอเดินเดินมาก็มาเจอไข่นี่เลยค่ะ แปลกมาก ตีไปเป็นหวยได้หรือเปล่าน้อ นี่นะคะ นิ่มๆ แต่ว่าเป็นเห็ดก็ไม่ใช่นะคะ นี่ค่ะ มีเจ็ดฟอง